แข่งทำคอนเทนต์ได้ที่ 1 ของโลก สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอีกคนแล้วสำหรับนักแสดงสาวพิม พิมประภาตั้งประภาพรหลังจากได้ทำคลิปแข่งทำคอนเทนต์แคมเปญของ Samsung Galaxy กับหลายประเทศทั่วโลก ล่าสุดพิม พิมประภาก็ถึงกับกรี๊ดสนั่นเมื่อเจ้าตัวได้คว้ารางวัลอันดับหนึ่งของโลกมาครอบครองอย่างไม่ทันตั้งตัว โดยสาวพิมได้บินไปที่ปารีส ประเทศฝรั่งเศส เพื่อเข้าร่วมงานประกาศผลรางวัล โดยเธอยังได้เผยวินาทีที่ทราบว่าตัวเองได้รับรางวัลอีกด้วย 1 ST Pace for Thailand ทุกคนเราได้ที่ 1 จากการแข่งขันทำคอนเทนต์ของซัมซุงกับโคทั่วโลกณกรุงปารีสตื่นเต้นและดีใจมากๆ เพราะเราตั้งใจกันมากจริงๆ ขอบคุณทีมซัมซุงสำหรับโอกาสในครั้งนี้นะคะในเวลาที่กระชั้นสำหรับการถ่ายและตัดต่อภายใน 1 วันทำให้กดดันกันมากๆ แต่ทางทีมที่ไทยก็ standby ตลอดสุดยอดมากๆ เป็นการทำงานที่มันสุดๆที่สำคัญ ขอบคุณพี่แอมมากๆที่เป็นทุกอย่างให้พิมพ์แล้ว ไม่ว่าจะประสานงานถ่ายคลิปทำผม เต็มที่จริงๆ ดีใจมากๆ ที่ได้นำรางวัลกลับมาให้ซัมซุงไทยแลนด์ปลอทุกคลิปพิมพ์ไม่ใช้อุปกรณ์เสริมใดๆ นอกจาก Flip 6 เพียงเครื่องเดียว เพราะอยากจะสื่อให้คนดูเห็นจริงๆ ว่าจิ๋วแต่แจ๋วขนาดไหนซัมซุง Samsung Flip 6 Samsung Unpacked งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาปรบมือแสดงความยินดีกับสาวพิมพ์กันอย่างล้นหลามอีก ทั้งยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าเธอนั้นเก่งและเลิศมากจริงๆ